บทที่ 14 ดาวหยิบถุงกระดาษสีน้ำตาลของแม่ขึ้นมาดูก่อน สิ่งของที่อยู่ภายในถุงใบแรกก็คือโบไนลอนสีขาวอันใหญ่สำหรับติดผมกับกำไลเงินถมสลักลวดลายน่ารัก ดังนั้นดาวจึงจัดแจงสวมกำไลให้แม่ชื่นใจ ในวินาทีต่อมาพลางก้มลงกราบที่ตักของแม่อีกครั้ง ดาวกราบขอบพระคุณแม่จ้ะที่ซื้อของถูกใจให้ดาว มันแพงมากไหมจ๊ะแม่จ๋า เด็กสาวอดกังวลถึงราคาของมันไม่ได้ เธอไม่อยากให้แม่ต้องหมดเปลืองไปด้วยเรื่องไม่จำเป็นเพราะเธอ ไม่แพงเท่าไหร่หรอกลูก ดารารีบบอกเพราะพอจะเดาความรู้สึกของลูกออก จำนวนเงิน18 บาทมันอาจดูไร้ความหมายสำหรับบุคคลอื่นแต่สำหรับดารามันมีค่ามากมายพอดูเพราะอย่างน้อยมันก็แลกกับข้าวสารได้ตั้งครึ่งค่อนถังแต่นั่นแหละพอนึกถึงข้อมืออันกลมกลึงของลูกสาวทำให้หล่อนตัดใจซื้อกำไลอันนี้มาหลังจากคิดว่าเด็กผู้หญิงที่เริ่มเป็นสาวย่อมรักสวยรักงามด้วยกันทุกคน ฉะนั้นดาวของหล่อนก็คงเช่นเดียวกัน ดาวนั่งบนเก้าอี้สิลูกเดี๋ยวกระโปรงเปื้อนหมด หล่อนเปลี่ยนเรื่องใหม่ไม่อยากให้ดาวซักถามอะไรเกี่ยวกับราคาของกำไลอีก ดาวขยับกายขึ้นนั่งบนเก้าอี้อย่างว่าง่ายพร้อมกับหยิบถุงของฝาก ถุงที่สองของแม่ขึ้นมาดู ครั้นเห็นถุงพลาสติกซึ่งอยู่ในถุงนั้นก็ถามอย่างดีใจว่า มะยมเชื่อมใช่ไหมจ๊ะแม่ ใช่จ้ะ เด็กสาวหยิบถุงพลาสติกออกมาจากถุงกระดาษความใสของถุงทำให้เห็นมะยมเคืองๆซึ่งเชื่อมเสียจนน้ำตาลจับเหนียวหนับเป็นสีน้ำตาลแดงน่ารับประทาน ป้อมรู้เข้าคงดีใจ ดาวพูดถึงเพื่อนรักเสียงใสด้วยมะยมเชื่อมฝีมือของแม่เป็นที่โปรดปรานของภัควดีเสียยิ่งนัก แม่รู้ว่าคุณป้อมกับเพื่อนๆดาวชอบเลยเชื่อมมาเสียแยะ แต่พอพวกนั้นเห็นเข้าต้องว่านิดเดียวแม่ไปซื้อมะยมที่ไหนมาจ๊ะลูกโตโต ซ้ำเสมอกันเสียด้วย แม่ไม่ได้ซื้อหรอกคุณตินแกเอามาให้แกเก็บมาจากบ้านของแกถึงได้เลือกลูกโตเสมอกัน คำว่าคุณตรินตลอดจนน้ำเสียงที่เอ่ยถึงคำนี้อย่างชื่นชมของแม่ทำให้คิ้วของดาวขมวดเข้าหากัน คุณตรินไหนจ๊ะ เธอถามอย่างสงสัย คุณตรินเพื่อนบ้านของเราแกอยู่ในตรอกบ้านเราลูกแกเป็นคนดีมาก ที่ณเดือนจบเจ็บเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้พึ่งพาอาศัยแกพาไปหาหมอให้ช่วยรักษาพยาบาล ดาราบรรยายถึงคุณงามความดีของตรินอย่างชื่นชมบูชาจนดาวอยากแลเห็นเขาอยากรู้ว่าเขาอายุรุ่นราวคราวไหนอย่างไรก็ตามดาวได้วาดภาพของตรินว่าเขาคงเป็นหนุ่มใหญ่วัยใกล้เคียงกับน้าเดือนของเธอ เท่าที่เคยรู้จากแม่ถึงน้าเดือนจะเป็นคนสวยแต่ก็อาภัพด้านความรักตลอดมา ก่อนนอนทุกคืนเธอได้สวดมนต์ไหว้พระขอให้ท่านดลบันดาลให้น้าเดือนผู้แสนดีซึ่งเธอรักและเคารพเป็นที่สองรองจากแม่พบกับความสุขสมหวัง บัดนี้ท่านได้ให้เธอแล้วกระนั้นหรือ ตอนนี้น้าเดือนหายเป็นปกติแล้วหรือยังจ๊ะ ดาวถามถึงน้าสาวอย่างห่วงใย ดาราพยักหน้ารับแทนคำตอบพลางพูดไปถึงเรื่องของเดือนที่ฝากมา ดาวลองดูของน้าเดือนเขาสิลูก ดาวก็ทำตามคำบอกของแม่ในทันที และเมื่อหยิบกล่องกระดาษออกมาจากถุงกระดาษหูหิ้วสีน้ำตาลเธอก็เดาได้ว่าสิ่งที่อยู่ภายในกล่องนั้นเป็นอะไร ลองหยิบขึ้นมาดูใส่ดูสิพอดีไหมหากยังไงแม่จะได้เอาไปเปลี่ยนให้ พอดาวเปิดฝากล่องออกก็แลเห็นรองเท้าหนังแก้วสีขาวแบบเรียบส้นสูงประมาณครึ่งนิ้ววางอยู่ในกล่อง เธอจัดแจงหยิบมันออกมาวางบนพื้น อย่างทนุถนอมและลองสวมมันตามคำสั่งของแม่หลังจากที่ถอดรองเท้านักเรียนออกแล้ว พอดีไหมไหนลองยืนให้แม่ดูหน่อย พอดีจ้ะเสียงของดาวแจ่มใส บอกถึงความพึงพอใจของฝากจากน้าสาว แม่ช่วยบอกน้าเดือนด้วยว่าดาวฝากกราบขอบพระคุณ พอแม่ได้รับจดหมายของดาวกับบัตรเชิญดูละครก็เอาให้นาเขาดูเขารู้ว่าดาวมีกระโปรงสีฟ้าเลยจัดการซื้อรองเท้าให้เพราะมันคงไม่น่าดูหากดาวใส่รองเท้านักเรียนแล้วสวมกระโปรงชุดที่คุณป้อมให้ ดาวไม่ควรเขียนอวดแม่ไปเลยทำให้น้าเดือนต้องพลอยหมดเปลืองเพราะดาว เด็กสาวพูดอ่อยๆขณะที่เก็บรองเท้าใส่กล่องไว้ตามเดิม ดาวอย่าไปคิดอะไรมากเลยลูกนาเขามีสตางค์พอที่จะซื้อให้ได้เขาก็ซื้อความจริงรองเท้าคู่หนึ่งก็ใช้ได้ไปได้นานคุ้มค่าของมัน ดาราไม่อยากให้ลูกสาวเป็นกังวลจนหมดความสุขพร้อมกันนี้หล่อนได้ชวนเธอสนทนาถึงเรื่องอื่นเสีย วันงานแม่กับน้าเดือนต้องมาดูดาวนะจ๊ะ ดาวคาดคั้นผู้ให้กำเนิดก่อนกลับ อันเป็นเหตุให้ดาราเต็มไปด้วยความอึกอักอึดอัดทั้งนี้เพราะหล่อนได้เตรียมนำบัตรเชิญมาคืนให้ หลังลูกสาว ทั้งนี้พ่อหล่อนได้เตรียมบัตรเชิญมาคืนให้ลูกสาวหลังจากได้ปรึกษาหารือกับน้องสาวเรียบร้อยแล้ว ว่าหล่อนและเดือนไม่สมควรจะมาร่วมงานโรงเรียนของดาวเช่นเดียวกับผู้ปกครองคนอื่น แม่ แม่ทำไมจ๊ะ ดาวรีบถามหน้าเสียเมื่อแลเห็นแม่อึกอัก แม่กับน้าเดือนได้ปรึกษากันแล้วว่าไม่ควรมา แม่ เสียงของเด็กสาวเครือสถานขอบตาแดงระเรื่อเพราะความผิดหวังน้อยใจเสียใจดาราเห็นเช่นนั้นจึงเอื้อมมือออกไปลูบไล้ศีรษะของลูกสาวอย่างปลอบโยน แม่รู้ดีว่าดาวผิดหวังที่แม่กับน้าเดือนมาไม่มาในวันงานความจริงแม่กับน้าอยากมาดูดาวแสดงละครใจแทบขาดแต่ก็คิดได้ว่าไม่สมควรจะมา ดาวไม่อายเขาหรือลูกที่พ่อแม่ญาติพี่น้องคนอื่นเขาแต่งตัวกันสวยๆงามๆ แต่แม่ของดาวน้าของดาวแต่งตัวปอนๆไม่จ้ะดาวไม่อายความจนไม่ใช่สิ่งน่าอับอายไม่ใช่ความชั่วนี่จ๊ะ ดาวตอบในทันทีและก่อนที่แม่จะพูดว่าอะไรเธอก็พูดต่อไปด้วยเสียงแผ่วเศร้าว่า ดาวดาวไม่อยากได้ยินใครเรียกดาวว่าแม่ดาว อนาถาแม่คนไร้ญาติ เหลวไหลเรื่องอะไรจะไปแคร์กับคำพูดของคนเหล่านั้น ในเมื่อดาวมีแม่มีน้าไม่ใช่เด็กกำพร้าไร้ญาติขาดมิตร หมายความว่า แม่ ไม่เอาจ้าอย่าทำเป็นคนขาดเหตุผล ฟังแม่ความจนไม่ใช่สิ่งน่าอับอายก็จริง แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราถูกคนจำพวกหนึ่งดูถูกเหยียบย่ำเพราะฉะนั้นจำเป็นด้วยหรือที่เราจะพาตัวให้มาให้เขาดูถูก ซึ่งรังจะแต่จะสร้างความไม่สงบสุข ให้แก่จิตใจเรา ดาราพูดช้าๆให้ลูกสาวเข้าใจ ดาวอยากจะถามว่า เมื่อแม่รู้เช่นนี้แล้วเหตุใดแม่จึงส่งเธอเข้ามาอยู่ท่ามกลางบุคคลจำพวกนั้นแต่ก็ไม่กล้าถาม เมื่อเพื่อนๆของดาวถามถึงแม่กับน้า บอกเขาว่าติดธุระมาไม่ได้ก็สิ้นเรื่อง ไม่มีใครสงสัยอะไรหรอกเชื่อแม่เถิด ผู้เป็นแม่พูดขึ้นอีกเมื่อเห็นลูกสาวนิ่ง พร้อมกันหล่อนก็หยิบบัตรเชิญออกจากกระเป๋าถือส่งให้ดาว เอาไว้ให้เพื่อนของดาวก็แล้วกันลูกเผื่อผู้ปกครองของใครอยากจะมาเกินกว่า2 คน บอกเขาว่าแม่ติดธุระมาไม่ได้ ดาวเอื้อมมือออกไปรับ น้ำตาหยดทั้งที่พยายามสะกดกั้นไว้แล้วด้วยรู้ดีว่าแม่ไม่ชอบให้เธอเป็นเด็กอ่อนแอเจ้าน้ำตา ดาวร้องไห้หรือนั่น ดาราถามเหมือนไม่แน่ใจในสิ่งที่หล่อนแลเห็น เด็กสาวไม่ตอบรีบยกมือขึ้นปาดน้ำตาและบอกกับตนเองว่า จะไม่ยอมให้น้ำตาหยดลงมาให้แม่เห็นอีกเป็นอันขาด แม่กับน้าจะเอาใจช่วยดาวอยู่ทั้งบ้าน ละครเล่นคืนวันเสาร์ใช่ไหมลูก ดาราไม่ได้พูดอะไรพาดพิง ไปถึงการร้องไห้ของลูกสาว เมื่อมั่นใจว่า ดาวของหล่อนจะไม่ร้องไห้ให้หล่อนเห็นอีกสำหรับวันนี้ ใช่จ้ะ งั้นวันอาทิตย์แม่จะมารับดาวกลับบ้านแต่เช้า แววมองเลือนไปจากดวงตาของดาวเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ของแม่ ดาวจะเตรียมเก็บเสื้อผ้าไว้ให้เสร็จตั้งแต่คืนวันเสาร์เชียวจ้า เงยหน้าขึ้นบอกแม่เสียงใส ดีใจที่จะได้กลับบ้านกลับไปอยู่ใกล้แม่และน้าเดือน เก็บไว้เก็บเอาตอนเช้าก็ได้กำมังลูก คืนวันเสาร์กว่างานจะเลิกก็คงดึก ดาวจะได้พักผ่อน เป็นเด็กไม่ควรจะนอนดึกๆดาวยิ้มที่แม่พูดราวกับเธอเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเมื่อสังเกตเห็นว่าลูกสาวแจ่มใสขึ้น ดาราจึงได้เอ่ยปากลากลับอีกครั้ง และพอดาวทรุดตัวลงกราบบนตัก หล่อนก็วางมือลงบนศีรษะพร้อมกับลูบไล้ไปมา ดาวเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเหตุใดแม่กับน้าจึงไม่มางานโรงเรียน ก้มลงถามเสียงอ่อนโยน เข้าใจจ้ะ และเลิกน้อยใจเสียใจแล้วด้วยเมื่อรู้เหตุผลของแม่กับน้าใช่ไหม จ้ะ ดาวเงยแหงนใบหน้าขึ้น บอกแม่เสียงอ่อนหวานแต่แฝงไปด้วยความหนักแน่น ดาราจึงยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ ปลาบปลื้มใจ แม่ดีใจที่ลูกของแม่เป็นเด็กเข้าใจอะไรง่ายๆ ดาราบอกลูกสาวของหล่อน ก่อนที่จะจากกันในวันนั้น ระหว่างที่ดาราไปเยี่ยมดาว เดือนได้ขนเอาเสื้อซึ่งพี่สาวเย็บเสร็จแล้ว มาช่วยติดกระดุมให้เป็นการแก้เหงา และฆ่าเวลารอคอยฟังข่าวของดาว ขณะที่เดือนติดกระดุมไปพลางคิดอะไรต่อมีอะไรไปพลาง อย่างเพลิดเพลินนี้ ก็ได้ยินเสียงเรียกดังขึ้นที่หน้าประตูรั้ว พี่ครับพี่ หล่อนรีบวางเสื้อลงบนเสื่อ แล้วก็ลุกขึ้นเดินไปดูที่ประตู ครั้นแลเห็นว่าผู้เรียกเป็นใครก็ยิ้มออกมาอย่างยินดีกวีกวาดไปเปิดประตูรั้วให้พร้อมกับพูดว่า คุณตรินนั่นเอง เชิญสิคะ พี่กำลังต้องการเพื่อนคุยอยู่ทีเดียว เดี๋ยวนี้ทั้งเดือนและดารา กล้าพอที่จะใช้สรรพนามแทนตนเองกับตรินว่า พี่อย่างสนิทสนมตามที่เขาขอร้อง ในเมื่อตรินได้กระทำตนไม่ผิดอะไรกับเป็นญาติสนิทคนหนึ่งของหล่อนทั้งสอง พี่เดือนอยู่คนเดียวกำมังครับ พี่ดาราถ้าจะเอาเสื้อไปส่ง ชายหนุ่มเดาถาม เมื่อเดินตามเดือนขึ้นไปบนบ้าน หลังจากถอดรองเท้าแอบไว้ข้างประตู ค่ะ พี่อยู่คนเดียว พี่ดาราไปเยี่ยมดาว ไม่ได้ไปส่งเสื้อหรอกค่ะ เดือนบอกให้ตรินเข้าใจ แม้จะรู้จัก สนิทสนม ใกล้ชิดกับครอบครัวของหญิงทั้งสอง มาเป็นเวลากว่าครึ่งปี คำว่าดาวก็ยังเป็นคำใหม่ แปลกหูสำหรับตินชำนะโชค ฉะนั้นเขาจึงถามเดือนเมื่อทรุดตัวลงนั่งบนเสื่อเรียบร้อยแล้วว่า ดาวไหนครับ คงเป็นญาติกับพี่ดารา พี่เดือนหรือ เดือน แรมอ่อน หัวเราะชอบใจเบาๆ ดวงตาของหล่อนเป็นประกายแจ่มใส ค่ะ เป็นญาติสนิทของพี่กับดารา เป็นญาติคนเดียวที่เรามีเหลืออยู่ เสียงที่ตอบแจ่มใสเช่นเดียวกับประกายตา ผมทายว่าคงเป็นพี่สาว หรือไม่ก็น้องสาวของพี่ทั้งสอง เดือนสั่นศีรษะ ใบหน้ายังคงระบายไปด้วยรอยยิ้ม เอ๊ะ ผมทายไม่ถูกเหรอครับ ค่ะ เพราะดาวเป็นลูก ของพี่ดารา เป็นหลานของพี่ ดาวเป็นลูกของพี่ดารา ตรินทวนถาม ค่ะ เอ ผมไม่อยากทราบว่าพี่ดารามีลูก ถ้าจะจ้างเขาเลี้ยง ชายหนุ่มพูดเหมือนปรารภกับตนเอง คราวนี้เดือนเปลี่ยนจากยิ้มเป็นหัวเราะ เพราะตินเข้าใจผิด คิดว่าดาวเป็นเด็กเล็กๆ ดาวโตเกินกว่าที่จะจ้างเขาเลี้ยงแล้วล่ะค่ะ พี่ดาราไปเยี่ยมแกที่โรงเรียน เมื่อแลเห็นสีหน้าตรินยังบอกความฉงน หล่อนก็พูดต่อไปว่า ดาวแกอยู่โรงเรียนประจำค่ะ อ๋อ เขารับรู้ คุณตรินอาจจะคิดว่าพี่กับดาราทำอะไรเกินตัว ไม่คำนึงถึงฐานะของตน พี่ทำเช่นนั้นก็เพราะไม่อยากให้ดาว มีสภาพเช่นเดียวกับพี่ หรือพี่ดาราในอนาคต ประการสำคัญก็คือ พี่ไม่อยากให้แกรู้ว่าน้าสาวของแกมีอาชีพอะไร ในเมื่อดาวยังบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะรู้ ตอนท้ายเสียงของหล่อนแผ่วเศร้าไป แต่ผมคิดว่าอาชีพทุกอาชีพที่สุจริตไม่ใช่อาชีพที่เลวจนรับรู้และรับฟังไม่ได้ คุณตริน เดือนเรียกเพื่อนบ้านหนุ่มผู้เอื้ออารี เสียงสะท้านและมองดูเขาอย่างตื้นตันใจ เพราะคำพูดของเขาเป็นเพียงเครื่องยืน เพราะคำพูดของเขาเป็นเครื่องยืนยันแก่หล่อนว่า เขาไม่เคยนึกดูแคลนอาชีพฐานะความเป็นอยู่ของหล่อน ตลอดจนพี่สาว ผมอยากให้พี่เดือนคิดอย่างผม อย่างน้อยมันก็ทำให้จิตใจของพี่สบายขึ้น ไม่ตีราคาตัวเองต่ำลง จนไม่มีคุณค่าเหลืออยู่เลย ตรินพูดขึ้นอีกด้วยเสียงอ่อนโยนนุ่มนวล ทำไมพี่จะไม่คิดอย่างคุณตริน แต่มันก็อดคิดต่อไปไม่ได้ว่า จริงอยู่อาชีพที่พี่ทำสุจริต ซึ่งก็เป็นความสุจริตที่สังคมรังเกียจเหยียบย่ำ หล่อนพูดเสียงแปลงปรา ผมไม่อยากให้พี่เก็บเอาเรื่องเช่นนี้มาคิดให้รกสมอง ผู้ที่ยกย่องตนว่าเป็นผู้ดี แต่ก็มีเบื้องหลังฟอนเฟะ ยิ่งกว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็น partner มีถมไป หากผมเป็นพี่ดารา ผมจะให้ดาวรู้ความจริง ความเป็นไปในครอบครัวทีละเล็กทีละน้อย ตามวัยอันสมควร เพราะหากรู้อย่างกระทันหันภายหลัง แกจะทนไม่ได้ แล้วพี่ลองคิดดูสิครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชายหนุ่มให้ข้อคิดเห็น เดือนนิ่งอึ้ง อยากจะบอกตรินว่าทุกวันนี้เท่าที่หล่อนปิดบังดาวก็เพราะกลัวเธอจะทนรับรู้ความจริงไม่ได้นั่นเอง พี่กับพี่ดารากลัวว่าหากดาวรู้ชีวิตในครอบครัวลึกซึ้งตามความเป็นจริง แกจะไม่ยอมเรียนหนังสือค่ะ เพราะแกคงทนเห็นเราลำบากกันเพราะแกไม่ได้ พี่ชี้แจงอธิบายให้แกเข้าใจสิครับ ว่าการศึกษาจำเป็นอย่างไรสำหรับอนาคตของแก ก่อนที่การสนทนาจะดำเนินต่อไป ดาราก็ได้กลับมาพอดี หล่อนยิ้มทักทายตรินอย่างอ่อนหวาน เป็นกันเอง คุณตรินมาคุยนานแล้วเหรอคะ มาได้คู่ใหญ่แล้วครับ รองเท้าดาวใส่ได้พอดีไหมพี่ เดือนรีบซักถามถึงดาวเกี่ยวกับของฝากของหล่อน พอดี หลานฝากกราบขอบพระคุณมาถึงแก ดาราบอกน้องสาวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส การพูดกันถึงดาวของสองพี่น้อง บอกให้ตรินรู้ว่า ดาวเป็นสุดที่รักของหล่อนทั้งสอง คงไม่มีสิ่งใดอีกแล้ว ที่เดือนกับดาราจะรักเหนือไปกว่าดาว จบบทที่ 14